โอ้โห 1 2 3 1 2 3โอ้ยแรงตก <laughs> คุณนายโดสี จังแม่นน้อยเจ้านี่งำแกล้งเฉยๆนี่ของแท้นี่ เรียบร้อยจ้า <laughs> โอ้ยยามี อย่างลูกนางตรงนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าช่วง6:30เนี่ยที่บ้านเนี่ยมืดแล้วนะคะแม่ๆมืดแล้วแล้วทีนี้ก็อากาศก็เย็นด้วยสบายไม่มียุงอะค่ะเขากินอิ่มเขาก็หลับนะคะหลับ ส่วนพ่อจ๋าก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ยืนโยกอยู่เลยค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะ แม่ๆสวัสดียาม เย็นๆนะคะ วันนี้ค่ะเอากล้วยมาให้คุณตานะคะแม่โดนะโมแล้วเดี๋ยวกลับไปจะเอาไปให้ลูกนางกับพ่อจ๋าเพิ่มเติมนะคะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC น้องมินนี่ที่เมตตาเด็กๆนะคะแม่ปุ้มนะคะคุณยายเบนคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่นางรักนะคะแม่หญิงนะคะพี่เอพี่เดือนนะคะแม่ๆทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจให้เด็กๆนะคะแม่เรียงด้วยนะคะนี่เราก็ได้เอากล้วยมาให้เด็กๆนะคะเต็มกะละมังปื๊ดเลยค่ะแต่ต้องให้คุณตาก่อนผู้อาวุโสของบ้านนะคะโอ้โหหยิบกล้วยโชว์เลยคุณตา <laughs> พอดี ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ามาตรงนี้เนี่ยลมแรงมากค่ะแม่ๆนะคะ <laughs> ตาอ้วนบอกว่าสัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเป็นคลิปวิดีโอมาฝากแม่ๆแล้วกันนะคะนี่ คุณตากล้วย1หวีก็กินประมาณ5นาทีค่ะแม่ๆ <laughs> สาธุบุญกับแม่ๆที่เมตตาเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาสาวๆกันต่อค่ะ สาวๆเขาทำอะไรกันอยู่นะ กล้วยต้องยกกัน2คนค่ะแม่ๆเพราะว่าเต็มกะละมังปื๊ดเลยนะคะ สาธุบุญกับแม่ๆที่เมตตาเด็กๆนะคะ นี่ค่ะ แม่ปุ้มให้เชือกละ4เครือนะคะคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีฝากเชือกละ5เครือค่ะคุณยายเบนฝากเชือกละ4เครือแล้วก็เหมาปิดให้อีกเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนิกเอามาป้อนอีกนะคะแล้วก็คุณยายแนนฝากเชือกละ1เครือค่ะรวมไปถึงของแม่หญิงนะคะ3เครือแม่เรียง3เครือพี่เอ2เครือพี่เดือน2เครือนะคะแล้วก็ของพี่นางรักก็ป้อนเด็กๆที่บ้านแล้วนะคะบางส่วนก็ป้อนน้องมินนี่กับพ่อจ๋าแล้วนะคะ น้ำโมกินอยู่ทางนี้นะคะ เต็มกะละมังเลยนะคะแม่ๆ <laughs> จุใจเลยนะคะจุใจเลย กล้วยแบบเต็มเต็มกะละมังไปเลยนะคะสาธุบุญกับแม่ๆที่เมตตาฝากมาให้สาวๆหนุ่มๆที่อยู่ที่สวนนะคะยังไงแม่ๆก็ไม่ลืมเด็กๆเนาะฝากมาให้เด็กๆเสมอมาเลยนะคะ ลมแรงมากค่ะแม่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีถ่ายคลิปไปแล้วเสียงมันต้านลมเนาะ <laughs> คุณนายโดสีช่วงนี้เด็กๆงดการอาบน้ำก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่า สีผิวก็จะแบบว่าเปื้อนๆหน่อยเพราะว่าอากาศเย็นจริงๆนะคะแม่ๆอากาศเย็นจริงๆนะคะ ข้างหลังสีเขียวไม่ใช่เล้าไก่แต่อย่างใดนะคะที่นอนพี่อิงนะคะแม่ๆ <laughs> ถูกใจเลยคุณนายโดสีนะคะ มัมมัมมัมเลยนโมถูกใจไหมคะ ว้าว ถูกใจใช่เลยค่ะ เวลาได้ของกินก็ไม่มีใครสนใจใครนะคะ ถูกใจมากกล้วยหวานๆเต็มกะละมังเนี่ยอุ้ย ดูค่ะ งำงำก่อนงำงำก่อนนี่ <laughs> อู้จะมีขี้ตามีน้ำตาอยู่เรื่อยๆนะคะแม่ๆเพราะว่าลมนะคะลมเนาะ คุณนายโดสีโอ้โหถ่ายตอนเคี้ยวไม่ทัน <laughs> อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามโอ้ หนึ่งสองงำทำไมไม่กินหวีใหญ่ๆทำไมเก็บกินอันน้อยก่อน มาม้ำก่อน โอ้นี่นี่ รุ่นใหญ่นี่เขาจะคำละหวีเลยนะคะแม่แม่ รุ่นใหญ่นี่เขาจะกินกันคำละหวีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นน้องนางเนี่ยก็ หวีหนึ่งเนี่ยก็จะแบบว่าแบ่งเป็น3ส่วน4ส่วนนะคะแต่ถ้ารุ่นแม่รุ่นพ่อคำละหวีก็สบายๆนะคะสบายๆ ถูกใจเลยนะคะถูกใจเลย เคี้ยวด้วยเด้อคุณนาย <laughs> มัวแต่หิวหม่ำลืมเคี้ยวกันนะ นะโม โอ้โห ดูค่ะ ไม่มีใครมองใครเลยค่ะแม่แม่เวลาได้ของอร่อย ต่างคนก็แบบ ตัวใครตัวมันนะคะหันก้นให้กันแล้วค่ะสองพี่น้องดูค่ะ <laughs> โอ้โห หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ยแกล้งตก <laughs> คุณนายโดสี จากแมนน้อยเจ้านี่งำแกล้งเฉยๆนี่ของแท้นี่ เรียบร้อยจ้า <laughs> โอ้ยยามี ถูกใจถูกใจเนาะคุณนายปาโทได้กินของแซ่บหนึ่งสองสาม หนึ่งสองอืดโอ้ยกว่าจะได้ทีละคำนะคะมันต้องใช้เวลาหน่อยสิหัวฟู ดูแก้มตุ้มปุ๊กอยู่ค่ะ เห็นแม่โดะยังไงก็น้องนางตอนโตอย่างนั้นเลยนะคะแม่แม่ <laughs> ไม่น่าจะต่างอะไรกันมากนะคะเพราะว่าเหมือนกันจริงๆนะคะแต่น้องนางเขาจะตาโตกว่าแม่เขาหน่อยค่ะแต่รอบดวงตาใหญ่เหมือนกันนะคะ ทางนี้น้ำโมก็น่าจะครองแชมป์ที่1เหมือนเดิมค่ะ โอ้อากาศเย็นมากเลยค่ะแม่ เดี๋ยวเราไปดู คุณตาสักนิดนึงนะคะถึงครึ่งทางหรือยัง ไม่รู้ ว่าคุณตากินได้ครึ่งทางหรือยังนะคะมัวแต่มาดูสาวๆ หันไปอีกทีอ้าวคุณตายังเพิ่งกินได้3หวีนะคะ <laughs> ดูค่ะ จับก็กินช้ากว่าจะยกขึ้นมาก็ช้านะคะดูค่ะ1 2คุณตาอ้ำๆให้แม่ๆดูหน่อยเร็วโอ้ยังเคี้ยวอยู่ ยังเคี้ยวอยู่ค่ะแม่ๆขอเวลาเคี้ยว3ชั่วโมงนะคะ นะคะ <laughs> นอนหลับเปล่านั่น <laughs> ถือไว้แล้วนะคะแต่ว่ายังช้าอยู่ <laughs> คุณตาหลับเปล่าคะ <laughs> โอ้โอเค เคี้ยว5นาทีจับมาไว้ในงวง5นาทีแล้วก็ เอาเข้าปาก5นาทีนะคะ15นาทีต่อ1หวีนะคะ <laughs> งามแหมหัวฟูก็พูดไปเนาะ <laughs> คุณตาด้วยความที่ฟันไม่ครบก็จะช้ากว่าเพื่อนนะคะแม่ๆแต่ว่าถามว่ากินหมดไหมหมด 100% ค่ะแต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆที่เมตตาลูกๆของเรานะคะทั้งช้างแก่ ช้างชรานะคะช้างท้องนะคะช้างตกมันช้างเด็กที่สุดแสนจะแสบจี๊ดจ๊าดนะคะขอบพระคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจเด็กๆนะคะ บ้านเราเนี่ยมีทุกรุ่นนะคะ <laughs> รุ่นผู้ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยังไงก็มีนะคะรุ่นเบบีก็มีนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่แม่ๆส่งให้เด็กๆนะคะ ให้แม่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูลูกนางกับพ่อจ๋ากินกันต่อนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวไปดู นายโดสีกับคุณนายน้ำโมอีกหน่อยนึงแล้วกันนะคะ อะไร <laughs> กินฟรีกินฟรี <laughs> งาม โอ้โหสองสาวถูกใจค่ะแม่ๆยังไม่หมดนะคะตอนนี้ก็เกือบ10นาทีแล้ว <laughs> น่าจะประมาณ20นาทีได้นะคะกว่าจะกินหมดกะละมังนี้ไม่ใช่ได้น้อยเลยนะคะนี่แม่ๆไม่ใช่ได้น้อยเลยนะคะ จะบอกว่าจุใจคุณนายโดสีอิ่มแล้วบอกทำไมคาบไว้งั้นล่ะตาอ้วน <laughs> เอ้ยคนอิ่มเนาะลูกเนาะตกใจอะไร ตกใจอะไรลูก เนาะ เขาก็มีความหวาดเสียวฝั่งทางนี้ที่เขามองไม่เห็นนะคะแม่แม่ อุ้ยโชว์แหน่นๆเปล่าวันเนี้ยอยากโชว์หรือเปล่า ไม่โชว์ ไม่โชว์ไม่โชว์ <laughs> นะคะก็ขอบพระคุณแม่ๆที่เมตตาสาวๆอุ้ยดูพุงคุณนายดูมุมนี้ชัดมากแม่ๆดูพุงค่ะพุงกลางออกสองข้างแรงมากเลยนะคะ ชัดเจนแจ่มแจ้งแต่ว่าไม่โชว์แหน่นนะคะ ไม่โชว์แหน่นแหน่น สวยมากดูหูใหญ่ด้วยค่ะ น้องนางถ้าหูใหญ่ได้แม่เนี่ยโอ้จะสวยมากเลยนะคะใช่ไหมคะอ๋อ โอเคค่ะแม่ๆเดี๋ยวเราพักเด็กๆไว้เท่านี้ให้เขากินก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูลูกนางกับพ่อจ๋ากินกันต่อค่ะไปค่ะ ตอนนี้1 ทุ่มตรงนะคะน้องนางก็ หลับตั้งแต่1 ทุ่มเลยนะคะ หลับมาได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ที่แรกว่าจะให้น้องนางกับพ่อจ๋ากินตอนดึกแต่ว่า หลับนะคะหลับ ด้วยอากาศที่เย็นด้วยนะคะน้องก็หลับ เดี๋ยวของน้องนางกับพ่อจ๋าเดี๋ยวจะขอให้เป็นวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะคะแม่ๆ น้องนิกไม่กล้าไป ไม่อยากไปแบบ ไปรบกวนลูกนางนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะหลับเร็วขนาดนี้เหมือนกันค่ะหลับตั้งแต่ช่วง 6:30นะคะ 6:30ทำไมหลับเร็วจังลูกนางน้องนิกต้องแจ้งก่อนเลยว่าช่วง 6:30เนี่ย ที่บ้านเนี่ยมืดแล้วนะคะแม่ๆมืดแล้วแล้วทีนี้ก็อากาศก็เย็นด้วยสบายไม่มียุงอะค่ะเขากินอิ่มเขาก็หลับนะคะหลับ ส่วนพ่อจ๋าก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ยืนโยกอยู่เลยค่ะแม่ๆ ก็ <laughs> ในส่วนของน้องนางกับพ่อแสนสุขเนี่ยน้องนิกจะให้เป็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องนิกลงคลิปให้ชมนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ๆทุกๆท่านที่เมตตาลูกนางน้อยกับพ่อจ๋าค่ะ นี่ ตอนนี้หลับปุ๋ยเลยค่ะเจ้าอ้วน <laughs> หลับแบบน่ารักมากนะคะ หลับปุ๋ยเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแม่ๆหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ